สวัสดีครับ อยู่ช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สำเพ็งนะครับ มาเดินดูของ gift shop นะครับ นะก็เลยถ่ายคลิปไว้เผื่อเพื่อนๆอยากมานะฮะสำเพ็ง มีของ gift shop เยอะแยะมากมาย หรือจะธงชาติไทยเนี่ย
มีชุมชน
นี่มันวัดอะไร
ฮะ ที่ตรงนู้นวัดอะไรเหรอคะ ไปไหนคะ วัดมังกร ยังไม่รู้หนู เดิน
<laughs>
เพิ่งเคยมาแต่ตรงนี้คือ
ขอบคุณครับ
ไปสำเพ็งเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนมากก็จะไปไหว้กัน วัดมังกรเหรอ อ๋อไปทางนี้วัดมังกรเหรอคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ร้านก๋วยจั๊บ นี่เข้ามาตรงสำเพ็งละ เหรอ เอาดิ น่าซื้อนะกระบอกน้ำ เฮ้ยแต่ในนี้เยอะ gift shop เฮ้ยมดหมวกแบบนี้มด หมวกแบบหมวกปีกที่ ร้อยทุกใบ นี่อะไร Animal Pin
เป็นแม่เหล็กลูก
ใช่ อันนี้อะไรไม่รู้ หมวก หมวกเราก็ไม่ได้ใส่นะ ของ gift shop ของฝาก เอา เอา
หลงทางค่ะ
เดี๋ยวนี้นะชาวต่างชาติเขามาเดินสำเพ็งเลยนะ ใช่เขามาเดินสำเพ็งแล้วเขามาซื้อของ แบบจากร้านค้าโดยตรงเลยนะ มาเที่ยวก็มาซื้อของใช่เขาก็มาซื้อของจุกจิกจุกจิกกลับบ้าน เอาซื้อจากผู้ค้าโดยตรงเลย และราคาก็จะถูกกว่าตามที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตะกร้าไม่แพงอ่ะ รถเข็นตะกร้า นี่ร้านขายผักร้านขายผักในกรุงเทพ ร้านขายผัก แม่หมวกเนี่ยถ้าอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว ก็ราคาจะสูงนิดนึง
ขึ้นจะเป็นอย่างนี้เลย
คนเยอะมาก ไปไปไป เราจะมาหาซื้อกระบอกน้ำนะฮะกระติก ชื่อร้านย่งกิมดี ได้แล้วอันนี้อะไร <laughs> ต้มหู
โอ้โห
โลเท่าไหร่
60
โลละ60 บาทอ๋อ
ถ้าขายปลีก
อ๋อ
ถ้าขายปลีก60 บาท 7
เราก็ยังอยู่ที่ถนนเยาวราชอยู่นะเดินเล่นไปเรื่อยนะครับ นะ เอาอะไร
เนี่ย
เออดอกใหญ่ๆชอบใช่ไหม
แป๊บนึง
เอาดอก
เดี๋ยวระวังถือให้
100อันไหนนะถุงไหนเอาถุงไหน
ไม่เดี๋ยวเราดูถ่ายดูก่อนก็ได้
นี่ก็คามูจิ
อันนี้สั่งเลยนะ
อันนี้คามูจิ
ขนมจีน
อันนี้ญี่ปุ่น
อ๋อโอเค อ่ะแล้วอย่างนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้ครึ่งโล200 บาท
อ๋อ
200อันนี้เป็นของอะไร
ของ
จีน
อันนี้ญี่ปุ่นก็240
อ๋อ แต่200ก็เยอะเนาะ
200ก็ถูก
ครึ่งโลเหรอแล้วอย่างนี้เท่าไหร่น้ำหนัก
อันนี้ก็2 ขีดกว่าไม่
อ๋อยังไม่ครึ่งโล
อ๋อ
อันนี้ก็2 ขีด 101
พี่อยากได้แบบนี้เอาของตัวที่หนึ่ง
ไม่ได้จ้ะเหมือนกัน
เออ
ไม่ได้เป็นลาเนาะ ของใหม่อยู่เนาะ
ใหม่จ้ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้
เรานั่นมัน บอกพี่ แต่เอาไปไม่ได้ไปซื้อของเนาะ
ไม่เออใช่ เออ
นี่ใส่นี่ อุ้ยถุงนี้สวยดีนะ
เออบอกเขาที่เปลี่ยนได้แล้วแล้วแต่ เอออันนี้ก็สวยแล้ว
พี่ขอถุงนี้ได้ปะ
ได้ <laughs>
สบายมากไว้ได้เลยแล้วก็มีอ่างทองด้วย เราไม่ต้องหลอกได้
สำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่ด้วยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ
นี่ไง